พี่เปียนี่พี่เปียคิดว่าเป็นประโยคความอะไร
พี่คิดว่าเป็นประโยคความรวม
หนูคิดว่าน่าจะเป็นประโยคความซ้อนนะ หรือว่ามันเป็นทั้งซ้อนหรือทั้งรวม
อ้าวสงสัยกันใช่ไหมจ๊ะงั้นเดี๋ยวเราไปเรียนรู้ด้วยกัน สวัสดีค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับ types of sentence กัน ก่อนเรียนเรามารู้จักวัตถุประสงค์กันนิดนึงค่ะ Purpose ของเราวันนี้นะคะ เพื่อเข้าใจ sentence structure ค่ะ และกฎไวยากรณ์ เพื่อวิเคราะห์ข้อสอบ error recognition ประโยคหรือ sentence นะคะ โครงสร้างของประโยคประกอบไปด้วยส่วนสำคัญ 3 ส่วนด้วยกันคือ subject หรือประธาน verb หรือกริยา ส่วนเติมเต็มให้สมบูรณ์หรือ complement ส่วนขยายหรือ modifier เช่น adjectives adverbs และคำเชื่อมหรือ connectives เช่น ประเภท prepositions conjunctions และคำอื่นๆ หรือบางครั้งเรารู้จักในคำว่า linker นั่นเอง ประโยคในภาษาอังกฤษแบ่งออกเป็น 4 ชนิดใหญ่ ๆ ด้วยกันนะคะ นั่นก็คือ 1. Simple sentence หรือเรารู้จักในภาษาไทยว่า ประโยคความเดียว 2. Compound sentence หรือที่เรารู้จักในประโยคภาษาไทยว่า ประโยคความรวม 3. Complex sentence หรือที่เรารู้จักในภาษาไทยว่า ประโยคความซ้อน ส่วนชนิดที่ 4 นะคะ เราเรียกมันว่า compound and complex sentence หรือเรารู้จักในภาษาไทยว่า ประโยคผสมนั่นเองค่ะ Simple sentence หรือประโยคความเดียวนะคะ มันก็คือประโยคที่ประกอบไปด้วยภาคประธาน และกริยาอย่างละตัว หรือเราบางครั้งเราเรียกมันว่า clause ก็ได้ค่ะ เพราะฉะนั้น simple sentence เราสามารถเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า independent clause ถ้านักเรียนสงสัยทำไมมันถึงเป็น independent clause ในความหมายภาษาอังกฤษหมายความว่ามัน completely thought ค่ะ หรือมันสื่อความหมายให้เข้าใจได้สมบูรณ์นั่นเอง คำว่า clause ในภาษาอังกฤษแบ่งออกเป็น 2 ชนิดด้วยกันค่ะ แบบที่ 1 ก็คือ independent clause หรือ simple sentence แบบที่ 2 ก็คือ dependent clause หรืออนุประโยคที่ไม่เป็นอิสระนั่นเองค่ะ เราไปดูประโยคตัวอย่างที่เป็นลักษณะของ simple sentence กัน ประโยคที่ 1 ค่ะ She is reading ซึ่งเราจะเห็นว่า she เป็นภาคประธาน is reading เราสามารถเรียกมันว่าเป็น phrase ก็ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเราเรียกตรงนี้ว่าเป็นประโยคความเดียวหรือ simple sentence หรือ independent clause นั่นเองค่ะ ไปดูประโยคที่ 2 ค่ะ The students are happy อย่างที่เราเรียนมาแล้วว่า are หรือ verb to be นั้นจัดเป็น linking verb ซึ่งสามารถมีส่วนเติมเต็มหรือ complement นะคะที่ครูกล่าวมาแล้ว เพราะฉะนั้นในที่นี้ happy ทำหน้าที่เป็นตัวเติมเต็มเกี่ยวกับประธาน ถือว่าอันนี้เป็นประโยคความเดียวค่ะ ประโยคถัดไปนะคะ Linda opens the store จะเห็นว่า Linda ทำหน้าที่เป็นภาคประธาน ส่วนภาคแสดงนั้นจะประกอบไปด้วย2ส่วนก็คือ opens ซึ่งเป็นกริยา the store ทำหน้าที่เป็น object หรือเป็นกรรมของกริยาตัวนั้น เพราะฉะนั้นประโยคนี้ในองค์ประกอบของ simple sentence จะประกอบไปด้วยประธาน กริยา และกรรม เราเรียกในที่นี้ว่ากรรมตรง เพราะว่าเป็นตัวรองรับจากกริยาโดยตรงนั่นเอง ไปดูประโยคต่อไปนะคะ I like his idea จะเห็นว่าอันนี้ดูง่ายขึ้น นั่นก็คือ I เป็นประธาน like เป็นกริยา และกรรมของ like ก็คือ his idea ซึ่งเป็นกรรมตรงนะคะ ประโยคสุดท้ายของเราค่ะ The company is big and famous เด็กๆเห็นแล้วนะคะ is เป็น linking verb หรือถ้าในวิดีโอที่แล้วครูจะบอกว่ามันเป็น link verb ซึ่งจะคอยเกาะอยู่กับประธานเพื่อขยายอารมณ์ หรือแสดงเราเรียกว่าทัศนคติก็ได้นะคะ ในที่นี้จัดเป็นส่วนเติมเต็มให้ความรู้เกี่ยวกับประธานนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ยังคงเป็นประโยคความเดียวนั่นเองค่ะ เราไปลองดูแบบฝึกหัดกันนิดนึงนะคะ
พี่เปียรู้หรือยังว่าประโยคความเดียวมีลักษณะยังไง
อ๋อ เข้าใจแล้วต้องมีประธานหนึ่งตัวกริยาหนึ่งตัว
ใช่ถูกต้องและไม่มีแต่เพียงเท่านั้นนะอาจจะมีกรรมหนึ่งตัวหรือสองตัวก็ได้นั่นก็คือประโยคความเดียว เข้าใจเลยใช่ไหม
Yes.
อืม
Compound sentence หรือประโยคความรวมค่ะ เกิดจากการเอา independent clause หรือ simple sentence 2 ประโยคมารวมกัน อย่างที่ครูบอกไปแล้วในสไลด์ที่แล้วนะคะ เนื่องจาก simple sentence เป็น completely thought นั่นหมายความว่าประโยค 2 ประโยคมีความหมายโดยสมบูรณ์ด้วยตัวของมันเอง และถูกเชื่อมด้วย conjunction เด็กๆเห็นตัวดำๆที่ครูขึ้นว่าอ่านว่า fanboys ไหมคะ fanboys จัดเป็น conjunction ใช้เชื่อมประโยค independent clause เข้าด้วยกัน หรือ simple sentence เข้าด้วยกันค่ะ อีกนิดนึงนะคะ นอกจากประเภทนี้แล้วเนี่ย อะไรก็ตามที่สามารถใช้ semicolon ถ้าเด็กๆไม่รู้นะคะ ครูอยากให้เด็กๆเข้าไป search หาใน Google นั่นเองว่า semicolon หน้าตาเป็นยังไง ไปลองดูนะคะ อะไรก็ตามที่เชื่อมด้วย semicolon ได้ นั่นก็เป็น conjunction ด้วยเช่นกันค่ะ แต่ที่เรานิยมและจำง่ายๆก็คือ fanboys ซึ่งได้แก่ for and nor but or yet และ s ก็คือ so ค่ะ complex sentence ค่ะ หรือประโยคความซ้อน หมายความว่าในหนึ่งประโยคมีข้อความเข้าไปซ้อนอยู่ด้านใน ข้อความที่เข้าไปซ้อนนั้นนะคะ มันไม่สมบูรณ์ด้วยตัวของมันเอง ก็คือถ้าแยกส่วนแล้ว เราจะไม่เข้าใจมัน ทริคของการแยก complex sentence กับ compound sentence นั่นก็คือ ข้อที่ 1 ค่ะ เรารู้จัก fanboys แล้ว เพราะฉะนั้นเอา fanboys เป็นตัวช่วยแยก อะไรก็ตามที่ไม่ได้ใช้ fanboys เชื่อม หรือไม่มี semicolon อยู่ในนั้น แสดงว่าตัวเชื่อมตัวอื่นนั้น จัดว่าเป็น complex sentence นั่นเองค่ะ ทีนี้เราไปดูทำความเข้าใจอีกนิดนึงนะคะ ไปดูตัวอย่างกันค่ะ The Cooper who lived in the big house at the corner used to be movie stars. เด็กๆจะเห็นว่าครูทำแถบสีเหลืองไว้ที่ข้อความ who lived in the big house at the corner ส่วนนี้นะคะ เราเรียกมันว่า relative clause ซึ่งครูเชื่อว่าเด็กๆเคยเรียนแล้วในม.ต้นนั่นเอง นี่แหละค่ะ มันเป็นประโยคแต่มันไม่ completely thought เพราะว่าถ้าเรายกสีเหลืองออกมาอ่านเฉยๆ เราจะไม่รู้เลยว่ามันหมายถึงใคร ดังนั้นมันก็เลยเข้าไปเป็นส่วนขยายนั่นเองค่ะ เราก็เรียกประโยคประเภทนี้ว่า ประโยค complex sentence ค่ะ ส่วนของประธานของมันก็คือ the Cooper กริยาก็คือ used to เด็กๆเห็นแล้วนะคะ ลองไปดูประโยคต่อไปกันเลย As soon as I realized that something had gone wrong, I called the police. จะเห็นว่าแถบสีเหลืองของครูย้ายออกมาอยู่ที่ as soon as I realized that something has gone wrong ส่วนนี้นะคะ ถ้าเราอ่านโดยไม่อ่านข้อความด้านหลัง เราก็ไม่สามารถเข้าใจได้เลยว่า เขาหมายถึงอะไร ส่วนนี้เราเรียกมันว่า adverb clause นะคะ และเป็น adverb of time นั่นเอง จะเห็นว่าประโยคหลักหรือ simple sentence ที่ถูกเอามาเชื่อมนั้น จะอยู่ที่ I ซึ่งเป็นประธาน call ซึ่งเป็นกริยาค่ะ ไปดูข้อต่อไปนะคะ This is the place where his brother was killed. เด็กๆจะเห็นว่ารอบนี้ครูเอาสีเหลืองมาใส่ที่ where his brother was killed ส่วนนี้นะคะเป็น adverb clause of place เพราะว่าส่วนสีเหลืองไปขยายคำว่า the place นั่นเอง ถ้าเราอ่านเฉพาะ where his brother was killed ก็จะไม่รู้ว่า ไม่เข้าใจว่าเขาหมาย where หมายถึงอะไรถูกไหมคะ มันก็เลยไม่ completely thought สองประโยคเอามารวมกัน ก็เลยเป็น complex sentence ค่ะ ประโยคสุดท้ายของเรานะคะ She talked to him as if she were her mother.
She talked to him as if she were her mother. ประโยคอันนี้เด็กๆเคยเห็นไหมคะ อันนี้เรียกว่า subjunctive ก็ได้ เอาไว้เราเรียนด้วยกันนะคะ แต่ตอนนี้ครูอธิบายง่ายๆให้เข้าใจก่อน เด็กๆจะเห็นว่าตัวเชื่อมที่เราพูดถึงมานั้นทั้งหมดไม่มี fanboys เลย ขอให้เด็กๆจำ fanboys ให้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นประโยคทั้งหมดนี่ก็เลยเป็น complex sentence นั่นเองค่ะ ไปดูวิดีโอด้วยกันเลย
Sentence structures. There are three types of sentence structures: simple, compound, and complex. It's important to use each of these structures because it makes our writing more engaging for the reader. Simple sentences. A simple sentence has one independent clause. That is, it has a subject, it has a verb, and it is a completed thought. Here's an example of a simple sentence. Grace opened the door. It has one subject and one verb. Sometimes simple sentences have a compound subject, like in this sentence. The table and chairs need to be cleaned. Simple sentences can also have a compound verb. For example, the boy smiled and nodded. Here is another simple sentence. Even though it's longer, we know it's still a simple sentence because it has one subject and one verb. Compound sentences. Compound sentences are a combination of two or more independent clauses joined together by a coordinating conjunction. Remembering the acronym FANBOYS is an easy way to remember the coordinating conjunctions that we can use to join independent clauses. Here are two simple sentences. Grace opened the door. She looked outside. Let's join them using the coordinating conjunction and. We have created a compound sentence. Grace opened the door and she looked outside. The sentence has two independent clauses. That is, both clauses are a completed thought with a subject and a verb. Here are some other compound sentences. They each have more than one independent clause and are joined by a coordinating conjunction. Complex sentences. Complex sentences are composed of an independent clause and a dependent clause. Dependent clauses are not completed thoughts.
Here is a complex sentence. When he won the award, everyone cheered. This is the independent clause because it has one subject and one verb, and it's a completed thought. This clause is a dependent clause because even though it has a subject and a verb, it's not a completed thought. Let's look at another example. Now that I have saved up, I can buy a bike. This is an independent clause because it has one subject, one verb, and is a completed thought. This is a dependent clause because it's not a completed thought. The dependent clause can go at the end of the sentence, like this, or it can go first in the sentence, like this. Notice that if the dependent clause begins the sentence, we use a comma to separate the clauses. See if you can work out the structure of these sentences. Carl knew lots about monkeys. That's right, it's a simple sentence. It has one subject and one verb. Let's try another one. Although Matt was running late, he seemed relaxed. That's right, it's a complex sentence. It has an independent clause, which is a completed thought, and a dependent clause, which isn't a completed thought. One more. He was hungry, so he ate. It's a compound sentence. It has two independent clauses. They are both completed thoughts, joined using the coordinating conjunction so. Identifying different sentence structures is easy. easyteaching.net.
จากวิดีโอนะคะ เขาจะระบุไว้ว่ามีประโยคหลักๆอยู่ 3 ชนิด แต่ครูขอเพิ่มชนิดที่ 4 ค่ะ มันคือ compound complex sentence นั่นเอง compound complex sentence ก็คือการรวมประโยคทั้งสองประเภทเข้าด้วยกันค่ะ โดยเราสามารถแยกง่ายๆจากตัวเชื่อมของมัน นั่นก็คือ fanboys ก่อนค่ะ fanboys เป็นตัวเชื่อมที่ระบุว่ามันเป็น compound sentence และตัวเชื่อมอื่นก็คือ complex sentence ค่ะ เพราะฉะนั้นเราไปดูตัวอย่างกันนะคะ แถบสีเหลืองๆที่ครูใส่ให้ เด็กๆจะเห็นว่ามันขึ้นด้วยคำว่า since that article seems to satisfy your needs ประโยคนี้เป็นประโยคเหมือนกัน หรือเราเรียกว่า clause นะคะ เนื่องจากมันมีประธานก็คือ that article มีกริยาคือคำว่า seen มีตัวเชื่อมคือคำว่า since ซึ่งตัวเชื่อมนี้เป็นตัวช่วยเราบอกว่ามันไม่ใช่ compound ค่ะ แต่เมื่อมันมีตัวเชื่อม เพราะฉะนั้นประโยคนี้ก็ถือว่าเป็น complex sentence นั่นเอง ดูประโยคถัดไปนะคะ We are enclosing a copy เด็กๆจะเห็นว่ามันมีประธานและกริยาอยู่อีกหนึ่งชุดถูกไหมคะ ประโยคนี้สมบูรณ์อยู่แล้ว กั้นด้วยคอมมาแสดงว่าประโยคที่ขึ้นด้วย since และประโยคหลังคอมมานั้นเชื่อมต่อกันแล้ว ไปดูประโยคสีชมพูสั้นๆของครูค่ะ And we hope and เด็กๆจำได้ไหมคะ and เป็นหนึ่งใน fanboys นั่นเอง ที่ขึ้นด้วย A นะคะ fan F มาจาก for A มาจาก and นะคะ เพราะฉะนั้นประโยคนี้ถูกเชื่อมต่อมาอีกครั้งหนึ่งด้วยตัว connector หรือ fanboy แสดงว่าประโยคนี้เป็น compound sentence อยู่ร่วมกันค่ะ ไปดูต่อนะคะ เรายังมีอีกส่วนหนึ่งค่ะ That it will help you find a suitable solution to your problem. เด็กๆจะเห็นว่าในประโยคทั้งหมดนี้ มีประธานกับกริยาอยู่ทั้งหมด 4 ชุดด้วยกัน นั่นคือความจำเป็นที่เราต้องแยกส่วนของมันออกให้ถูกต้อง และกั้นประโยคให้ถูก เพื่อเอาไปใช้ข้อสอบใน O-NET GAT หรือ TOEIC TOEFL นั่นเองค่ะ ในที่นี้สรุปง่ายๆว่าประโยคนี้มีทั้ง compound และ complex sentence ใน complex sentence นั้นเราจะเห็นว่ามีส่วนเชื่อมด้วย since และ that ใน compound sentence เราจะเห็นว่ามันถูกเชื่อมด้วย and อยู่ เข้าใจเพิ่มขึ้นแล้วใช่ไหมคะ ได้เวลาเข้าไปฝึกหัดใน quiz กันสแกนเลย เอาละค่ะ ได้เวลาเอามาใช้จริงกันแล้ว เราไปดูตัวอย่างข้อสอบ error กันนะคะ เด็กๆสามารถเอามาใช้ได้หรือเปล่าเอ่ย ไปดูนะคะ เด็กๆคิดว่า ส่วนที่ครูขีดไว้หรือในข้อสอบเขาขีดไว้นั้น ผิดตรงไหนเอ่ย ทั้ง 26 และ 27 มันผิดอยู่นะคะ ลองแก้ดูค่ะ เปลี่ยนเหมือนครูไหมคะ รู้ไหมคะผิดตรงไหน เด็กๆไปดูกันก่อนค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งเด็กๆคิดตามครูนะคะ เด็กๆแยกส่วนประโยคได้หรือเปล่าเอ่ย ข้อนี้มีอยู่2ประโยคใหญ่ถูกไหมคะ ประโยคที่หนึ่งไม่มีส่วนไหนผิดเลย ส่วนที่ผิดอยู่ในประโยคที่2ค่ะ เราไปดูกันนะคะ ประโยคที่ผิดตรงที่ 26 เขาบอกว่า they tell us stories comma give to us เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ จากวิดีโอที่เด็กได้ดู นอกจากจะมี เมื่อกี้ครูบอกว่าประโยคความเดียวเนี่ยประกอบไปด้วยประธานและก็ภาคแสดง ทีนี้ในภาคแสดงนั้นมันอาจจะเกิดจากการรวมตัวกันนะคะ รวมตัวกันของคำว่า fanboy แต่เราจะเรียกมันว่าเป็น compound verb ก็ได้ค่ะ compound noun ก็ได้ค่ะ เพราะนั้น and or สามารถใช้เชื่อมในระหว่างคำและชนิดของคำได้ด้วย นะคะ เด็กๆอย่าสับสนนะคะ เอ๊ะทำไมมันเชื่อมแต่ประโยค ไม่ใช่นะคะ มันเชื่อมคำได้ด้วยเหมือนกัน และเราเรียกมันว่า compound เหมือนกันค่ะ เอาละค่ะ เราไปดูต่อนะคะ เราจะเห็นว่าในประโยคนี้มีตัวเชื่อมอยู่ที่ and แต่ว่ามันไม่ใช่เชื่อมประโยคค่ะ มันเป็นการเชื่อมกริยาภายใน แต่นี้เราเรียกว่าการ apply มาใช้นะคะ เพราะฉะนั้นในที่นี้ เราก็ต้องดูว่าหลักการของมันเป็นยังไง give give นะคะ give ต้องตามด้วยกรรมถูกไหมคะ และกรรมที่อยู่หลัง give ได้ต้องเป็นกรรมตรง แต่เด็กดูข้อความค่ะ give to us information แสดงว่าเขาให้อะไรคะ เขาต้องให้ information ก่อน ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าเด็กๆทำให้ถูกมันจะมีอยู่2แบบค่ะ ก็คือ give information to us หรือ give us information นะคะ อย่างที่เราเรียนไปในคราวที่แล้วนั่นเองนะคะ เราต้องเอากรรมรองขึ้นมาด้านหน้ากรรมตรง นะคะ โอเคนะคะ ไปดูคำว่า work ค่ะ ทำไม work ของครูไม่มี s เวลาครูเฉลย อ่ะละค่ะ ครูเชื่อว่าเด็กๆเรียนรู้มาแล้ว เด็กๆจำ let ได้ไหมคะ let me แล้วตามด้วยกริยาที่ไม่เปลี่ยนรูปหรือ infinitive verb นะคะ make กับ let จะเหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นในที่นี้มันตามด้วยกรรมก็คือ make ตามด้วยกรรมก็คือ our imaginations ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นกริยา work ทำหน้าที่เป็นกริยาอยู่ มันก็เลยต้องกลายเป็น verb infinitive verb นั่นเองค่ะ พอเข้าใจมากขึ้นไหมคะ ครูเชื่อว่าคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปที่น่าสนใจและจะช่วยเด็กได้ในการเรียนในการสอบ ไม่ว่าจะเป็นสอบเพื่อจะเป็น AFS ก็ตามนะคะ พวกนี้ใช้แน่นอนค่ะ ครู confirm จบคลิปนี้แล้ว ลาก่อนนะคะ bye
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่ได้เรียนภาษาอังกฤษไปสนุกใช่ไหมคะ อย่าลืมกลับไปทบทวนเนื้อหาที่คุณครูเขาสอนด้วยนะคะ วันนี้เราก็สนุกกันไปแล้ว พบกันในคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย
It was taking too long, high five Hong Kong, whoa, I should've confronted well. It was taking too long, it was taking too long. I was saying goodbye, boom, boom.